เขาว่า ป่านี้ คนที่เข้าไป มักไม่กลับมาเหมือนเดิม ผมไม่เชื่อ เลยลองเดินเข้าไปดู แค่ก้าวแรก หมอกทึบคลุมพื้น ป้ายไม้ผุเขียนว่า ห้ามเข้า ไม่กี่ก้าวก็เห็นร่างผอมซีดนอนคว่ำหลังพุ่มไม้ เดินต่อ เจอร่างนั่งกดเข่าพิงต้นไม้ ดวงตาขุ่นลืมค้าง ที่ลำธารมีครึ่งร่างลอยตามน้ำ เหนือหัวมีร่างถูกเถาวัลย์พันแขวนแกว่งเบาๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีหลายร่างกองซ้อนเหมือนถูกทิ้งรวบไว้ ลึกเข้าไป เจอบ้านไม้เก่า หน้าบ้านมีร่างคว่ำ ในบ้านมีร่างผอมซีดถูกเถาวัลย์รัดลอยกลางห้อง ทางเดินต่อไป สองข้างทางมีร่างนอนเรียงเหมือนตั้งใจหันหน้าไปทิศเดียวกับผม ถึงบ่อนน้ำ เห็นร่างหลายตัวลอยเป็นวงกลม ดวงตาขุ่นๆเหมือนกำลังมองขึ้นมา ผ่านซากเต็นท์เก่า มีรอยลากยาวเข้าป่าลึก ปลายรอยมีแขนซีดวางอยู่ สุดทาง เป็นทางตัน มีร่างผอมซีดหลายตัว ยืนหันหลังนิ่ง ๆ แล้วจากทุกพุ่มไม้ ต้นไม้ ลำธาร ร่างอื่นๆ ก็เริ่มโผล่ออกมาพร้อมกัน เดินเข้าหาผม ตอนนั้นเอง ผมถึงรู้ว่าที่นี่มิใช่ป่าธรรมดา แต่เป็นที่ที่เลือกคนให้ไม่กลับออกไป
เรื่องหลอนจากลุง